สวัสดีค่ะ <laughs> มุมนี้ไม่รู้ว่าเป็นมุมที่โอเคหรือไม่โอเคนะเพราะไม่ได้ใส่แว่นเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นหน้าตา <laughs> ที่ไม่มีแว่นบดบังนะคะ เราเนี่ยหาสามีฝรั่ง หาแฟนนะเราหาแฟนนะคะ เราไม่รวมถึงป้าโอ๊ตนะ รวมถึงคุณทุกคนที่หาแฟนเนี่ยนะ ทางออนไลน์ แล้วเราก็คิดนะ หลายสิ่งหลายอย่างเลย มาคุยกันวันนี้เรื่องผู้ชายเปย์ไม่เปย์ <laughs> สายเปย์หรือสายไม่เปย์หรือเคยเปย์แล้วทำไมเขาไม่เปย์ไปฟังมานะคะ แล้วก็มีหลากหลายจริงๆเลยนะ คุณพูดคุยเนี่ย คุณก็ต้องสอบถามให้รู้เรื่องก่อนว่า ผู้ชายคนนี้เขาจะให้เราใช้เงินเขาไหมอ่ะ ใครที่เริ่มคิดแล้ว จะจับผู้ชายเพราะเงินละสิ แล้วแต่คุณจ้า <laughs> ฟังจนจบก่อนแล้วค่อยว่าใหม่อีกรอบนึงก็ได้นะ หรือคุณเป็นคนที่ถูกต่อว่าไม่ต้องไปสนใจเลยค่ะ เพราะเราไม่ใช่แนวจับผู้ชายเพราะเงิน แต่เราเนี่ยอยากได้ผู้ชายที่เขามีเงินให้เราใช้และเต็มใจ โดยที่เราทำความรู้จักกันก่อน แล้วเขาก็รู้จักเราด้วยว่าเราต้องการอะไร แล้วเขาโอเคหรือไม่โอเคไง ถ้าเขาไม่โอเคเนี่ย เราก็ไม่ได้เลือกเขานะคะ ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็ทำสิ่งที่คุณเชื่อนั่นแหละ อันนี้มาคุยให้ฟังว่าใครที่ฟังแล้วเข้าทางฉันเลย ก็ปฏิบัติดูนะคะ คุณอยากได้ผู้ชายที่เขามีเงินแล้วก็แบ่งให้คุณใช้ด้วย แล้วคุณก็เป็นคนที่อยากทำงาน แต่ทำงานแล้วเนี่ย คุณก็ยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไปอยู่ต่างประเทศกับเขา เราพูดถึงอยู่ต่างประเทศนะ เมื่อไปอยู่ต่างประเทศกับเขาแล้วเนี่ย แล้วคุณจะได้งานแบบไหน รายได้คุณจะมากแค่ไหน คุณก็ยังไม่รู้ไง ก็ต้องปูทางเอาไว้ก่อน คุยทำความรู้จักกันก่อน ตัวโบ๊ทเองเนี่ยโบ๊ทคุยนะโบ๊ทถามผู้ชายที่โบ๊ทคุยว่า ถ้าเธอมีผู้หญิงของเธอแล้ว แล้วก็พาไปอยู่ที่ประเทศเธอเนี่ย ผู้หญิงของเธอต้องทำงานไหม แล้วต้องเอารายได้ที่ทำงานมาได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยไหม ผู้ชายจะตอบเลยค่ะ แล้วโบ๊ทก็เลือกสิ คนไหนที่ตอบแล้วตรงใจคนนั้นแหละเก็บไว้ อาจจะมีหลายคน ถ้าไม่มีหลายคนมีเพียงคนเดียวเงี้ย เราก็ทำความรู้จักคนนั้นคนเดียวนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนวิดีโอนี้เราคุยเฉพาะเรื่องผู้ชายจะเปย์หรือไม่เปย์หรือจะยินยอมให้เราใช้เงินเขาหรือเปล่าเท่านั้นนะ มีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยนะที่ต้องพิจารณานะ เวลาพูดคุยกันเนี่ย คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ เพื่อนๆในกลุ่มของโบ๊ทเนี่ยนะโบ๊ทชอบเขามากเลยณวันนี้นะ <laughs> คนที่ยังอยู่นะ เพราะโบ๊ทอะลบออกไปหลายคนเหมือนกัน คือคนที่ หายเงียบไปเลยไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลยโป๊ดก็ไม่แน่ใจว่าเขายังคงเข้ามาดูไลน์กลุ่มหรือเปล่า ทางที่ดีก็คือลบออกไปนะคะ คนที่เหลือโป๊ดก็ให้เวลาเขา1สัปดาห์ ให้เขามารายงานตัว <laughs> ว่าเขาจะยังอยู่ต่อ ถ้าไม่ได้คุยกันเงี้ยนะโป๊ดก็สรุปว่าเขาก็ไม่ได้จะอยากมาพูดคุยสอบถามอะไรกับพวกเราหรอก อย่าอยู่กันเลยนะคะ อยู่ด้วยกันในกลุ่มเล็กๆ ก็ต้องมีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กันบ้างนะจ๊ะ <laughs> โพสเยอะโพสเยอะ เมื่อคุณคุยกับผู้ชายแล้วเนี่ย คุณรู้แล้วว่าคุณต้องการแบบไหน แล้วตัวเองต้องการไปทำอะไรบ้าง ถ้าคุณเจอผู้ชายแบบมิเตอร์ละกันพูดง่ายๆ คุณดูวิดีโอป้าโอ๊ตเนี่ยโอ๊ตก็นั่งหลายๆมุมของบ้าน คุณก็เห็นว่าความเป็นอยู่ของโอ๊ตเป็นยังไง ใครเพิ่งมาใหม่แล้วไม่รู้เหมือนกันน่ะ คุณอยากรู้คุณไปดูที่ช่องโอ๊ตค่ะได้ ความเป็นอยู่ของโอ๊ตแบบนั้นเลยค่ะ ไม่ได้มีบ้านหลังใหญ่ ไม่ได้มีเงินเยอะ ไม่ได้รวยมาก แล้วก็ไม่ได้จนนะคะ มิสเตอร์บอกว่าเราไม่จน <laughs> เรามีตังค์ซื้อข้าวของตามสมควรที่เราต้องการนะคะ อันนี้คือสถานภาพความเป็นอยู่ของเราสองคน แล้วก็ผู้ชายที่โอ๊ตเลือกแบบนี้โอ๊ตคุยกับเขาไงว่า I ไปอยู่กับ you แล้วเนี่ย ถ้า I อ่ะหางานได้แล้ว I ได้รายได้น้อยเลยอ่ะ I ต้องช่วยค่าใช้จ่ายอยู่ไหมโอ๊ตคุยตั้งแต่ก่อนมาไทยแล้วนะ คุยตั้งแต่แรกๆเลยอ่ะ ก่อนที่จะตกลงคบกันจริงจังอ่ะ มิสเตอร์บอกว่าไม่เป็นไร I ไม่สนใจตรงนั้นเลย you จะทำงานไม่ทำงานอ่ะ I ก็อยู่ของ I ได้มาตั้งนาน I ก็จ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด you มา you คงกินไม่เยอะมั้ง you ก็คงไม่ได้ทำให้ I สิ้นเปลืองเยอะ เขาก็พูดแบบนี้นะ ก็พูดทีเล่นทีจริงติดขำเงี้ยโอก็บอกเออใช่ I อ่ะไม่ได้เป็นคนกินเยอะหรอก แล้ว I ก็ไม่ได้ใช้จ่ายเยอะ แต่ I ชอบช้อปปิ้งนะโอก็บอกเขา เขาก็โอเค ถ้า you ช็อปไม่เยอะอ่ะ I ก็ให้เงิน you ได้ อย่างเงี้ยแล้วก็พูดคุยกันนะคะ พอคุยกันแล้ว แล้วมาอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยโป๊ก็เช็คอีกรอบหนึ่งนะโป๊ก็ถามเขาโป๊ก็พูดในวิดีโอหลายวิดีโอเหมือนกันที่พูดถึงเรื่องผู้ชายให้เงินใช้เนี่ยโป๊ก็ถามเขาอีกทีนึงว่า I อ่ะหางานทำแล้วนะ แต่งานที่ I ได้อ่ะรายได้ I น้อยๆ I ขอเก็บเงินเป็นของ I คนเดียว แล้ว I ก็ใช้เงินของ you เหมือนเดิมได้ไหม เขาก็โอเคนะ คนยังคงไม่ถึงเหมือนป้าโอ๊ตที่มาอยู่ด้วยกันแล้วคุยรอบสองนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องคุยรอบแรกก่อน ถ้าผู้ชายเขาบอกว่าไม่ ผู้ชายบางคนน่ะเขาก็ตรงไปตรงมานะโป๊ตเคยเจอ เขาก็บอกว่าไม่สิ มาอยู่ด้วยกันก็ต้องทำงานช่วยกันค่าใช้จ่ายแบ่งกันรับผิดชอบอย่างเงี้ยโป๊ตก็พิจารณาเลยคนนี้ไม่โอเค เพราะว่า โป๊ยังไม่รู้เลยว่าเมื่อโป๊ไปอยู่ที่ต่างประเทศอะโป๊จะได้งานอะไรแบบไหนแล้วรายได้โป๊จะมากแค่ไหนอะแล้วโป๊ก็นึกไปอีกว่าแล้วถ้าจะต้องพยายามหางานให้ได้แล้วเงินก็กระเสือกกระสนลำบากอะไรทำนองเนี้ยโป๊ก็เลยไม่เอาดีกว่าถ้าเขาบอกว่าจะต้องช่วยโป๊เลือกผู้ชายที่รับผิดชอบโป๊ได้เกินร้อย <laughs> คุณคิดเอาเองนะคะการพูดคุยสอบถามยังไง มีโพสต์ไว้ที่ในส่วนของ Community ก็คือที่เป็นโพสต์นะ มีวิดีโอพูดเอาไว้เรื่องคำถามแนะนำเหมือนกันนะคะ ใครอยากคุย สดๆ ตัวเป็นๆวิดีโอคอลกัน แล้วก็แชทกันบ้าง เข้ามาในกลุ่มไลน์เลยค่ะ สแกนเข้ามาได้ลิงก์อยู่ในกล่องข้อความข้างล่างนะคะ ถ้าทำไม่เป็นหาคนช่วยนะคะ เพราะว่า โอ๊ตไม่สามารถไปจับมือช่วยคุณได้ หลายอย่างอ่ะคุณที่ทำอะไรไม่เป็นนะคะ พยายามช่วยตัวเอง ยุคสมัยนี้นะคะถ้าเราอ่ะช่วยตัวเองได้มากที่สุดเท่าไหร่ ก็ตามนั้นแหละดีค่ะแต่ถ้าเราอ่ะอยากที่จะเป็นอย่างนั้นอยากจะได้อย่างนี้อยากจะไปทางนั้นแต่เราไม่พยายามทำให้เกิดด้วยตัวเองก่อนเราพึ่งพาคนอื่นนะคะคนที่เราพึ่งพาเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ให้เราพึ่งพาตลอดหรอกคุณทุกคนโชคดีไปดีกว่า <laughs> สวัสดีค่ะ